สวัสดีครับคนดู วันนี้เราอยู่ใน map บิกินี่กันนะครับ
ไม่ใช่
เออนั่นแหละนะครับ มันเป็นแนวผีเป็นเกม Roblox นะครับ วันนี้เรามี นาย <coughs> นายโอม กับนายพับ ไปกัน แบบสามคนทางเนี้ยแน่ๆน่ะ
มามามา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอเคครบครบ
มีให้เปิดด้วยตัวเนี้ย
ทางนี้ ทางนี้ปะ
ไม่เอ้ย
เฮ้ยเลขอะไรอ่ะ
3 4 8 8ใครจำอ่ะ
3488
อันนี้ใครยังไม่รู้เลย เขาอยู่ตรงกลางนะ
เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่หลัง
กูเนี่ยคนแรก
คุณผู้ชมคงไม่กลัวหรอกครับ
นี่ไง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะตกใจหมดเลย
นี่
ไม่ได้ยินเสียงว่ะ
เพิ่มดังๆดิ เฮ้ยเสียงเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 ทำไมห้องมันแคบลง เอ้า
โอเค
คืออะไรอ่ะ เปิดนานมากเลยอ่ะดูดิกดค้างมาตั้งนานนะ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยสัตว์
ปิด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 มันปิดนานมากเลย
เฮ้ยเสียงอะไรเดินวะ
ปิดเป็นชาติ
เชี่ย
เฮ้ยมันกดเทิร์นออฟ
ทำอะไรเอ้าแล้วภาพล่ะ
สะดุ้งเลยเผลอไปกด ใครน่ะ
ไม่รู้สิ
ทำไมเดินไวกันจังวะ
เอา
ใครเป็นไรอ่ะ
มันโดนอะไรวะ
ไม่รู้มันโดนอะไรหนึ่ง เนี่ยต้องหาโคบาแฉลง ไปไหม
มันล็อกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปหาโคบากัน
กำลังฮัลโหลเลย เรียบร้อยเลย
อ่า มีใครใช้เป็นบ้างไหม
The when hold what you see เสียงอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวโฮ
เฮ้ยอันนี้อ่าน
นี่ไงเนี่ยโอ้กดได้ละ เอ้ยสี่ password อะไรนะสี่อะไร3488
22488ป่ะ
เอ้ยกดดิ อ๋อ
ได้ไหม
ถูกปะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แป๊บนึงเสียงปืนเสียงปืน
ถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ2488นะ2488
อินคอเล็กมันเขียนอะ
confirm
ไม่ถูกแปลว่าไม่ถูกแปลว่าไม่ถูก
incorrect นี่ งั้น3488 3488
เออถูกว่ะ
โอเค access claim
แฮกกล้อง
ไหนอยากดูบ้างเป็นไงกดอะไร
ก็กดเมาส์ซ้ายกดเมาส์ E มั้ง แล้ว น่าจะดูกล้องไง
นี่ไง password อ๋อ
กูดูอยู่นะ
พับดูอยู่เหรอ เฮ้ยทางนี้เอาไปแล้วว่า
เออเราเลี้ยวขวาทางนี้ปะ
นี่ไง crowbar เจอแล้ว
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
ปะ ง่ายวะ
ถือโคบาดิถือดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทางซ้ายเสียง
เออเออใช่ใช่
ถอยทับถอยทับ
ทหารนะเว้ย
เราแค่ลูกเรือน้ำเราอย่าไปกลัว ถ้ามาข้างหลังนี่ฮาเลยเนี่ย
ไปต่อไปต่อเว้ย
ถ้ามันงาบน้ำไปกินเนี่ย
กูว่าอยู่ไอ้เหี้ยวิ่งไปแล้วปิวเลย
<laughs> เออถ้ามันมาเราจะหนีมันยังไงอุ้ยอุ้ย
เสียงอะไรปืนเหรอ
ไม่เคาะเสียงเคาะปืนตรงไหนคิดได้ไง อุ้ยไม่เปิดได้ละ
เนี่ยไอเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไร ไดเซลดีเซลเออ
ถังน้ำมัน
เดี๋ยว
ถังน้ำมัน
ไปทำอะไรวะ อ้าว
เดี๋ยวมึงรอดูข้างบนเลย
ทุกคนหายไปไหนวะอ๋ออยู่หลังกู
แล้วเราต้องอะไรต่อ
อ่ะกดปุ่มมั่วๆเดี๋ยว
เปิดไม่ได้
ไปเดินไปต่อ เราได้ดีเซลมา
เราเลี้ยวไหนเลี้ยวขวาไหม
ไง
เอาขวาทางเดิม ไงห้องนี้เปิดแล้ว
เมื่อกี้อะไรอ่ะมีใครเห็นไหมไม่นะเขาคงคิดไปเอง
เนี่ยแล้วก็เข้าไปสามคน
นี่ไงกดลงด้านล่าง
เฮ้ยแล้วรีบกดรีบกดเลย
ขยับไม่ได้อ่ะ ไปละ
เกือบไปละ
แล้วมันนั่งได้ด้วยอ่ะมานั่งเลย
สู่ความตาย
โอ้ไม่น่ากลัวว่ะรีบแบบเนี้ย
เมื่อไหร่เกมมันจะจบวะฮะ
เอา รีบค้างปะเนี่ย
จับสแกร์หันหลังแล้วกู
โอ้โห
นี่เหรอใต้ โรงอาบน้ำเราเล่นเราเล่น
หนูนั่งรอเด้อ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ย
ขึ้นว่าให้ออกไป
โอ้ จับสแกร์เฉย ขอนั่งด้วยเออ
เนี่ยมาอีกแล้วไม่ใช่มาดิ
แล้วแหละอันเนี้ยน่าจะของจริงแล้ว
อันนี้น่าจะออกได้นะ เนี่ย
มัน
เบสเมนต์
เฮ้ย
อมแงะได้ปะ ไม่ได้
ทำไมพื้นมันเปลี่ยนสีวะ
เอ้าก็น้ำท่วมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอออย่างวะ
เลื่อนรถเลื่อนรถ
เหมือนมันกัดอะ เลือดลดนะเว้ยน้ำระวัง ด้านหน้ามีทางไป
ไปไฟแล้ววะ
อ๋อไฟตู้เย็น เมื่อกี้อะไรวะคิดไปเอง
เฮ้ยเลื่อนรถอีกแล้ว เฮ้ย
ไปได้ไปได้ เลือดลดเรื่อยๆเลยอะ
คิดไปเองคิดไปเอง
หรือว่าเท้าเราไปเตะ <laughs> ก้อนอิฐ
โถ่ไอ้เหี้ยมาเป็นกะลาสีเรือได้ไงวะเนี่ย อุ้ย กอดเอเนล
ฮะ
เราเล่น
เราต้องหาที่ตัดสายไฟ
ใช่
ถ้ามันมาเราน่าจะหนีไม่ได้แน่เลยวิ่งผ่าน
อะไรมาวะ
อ่ะ มีอยู่เมื่อกี้อะ
มึงมาเห็นว่าจำสแกร์
อ๋อนั่นนะ
ตัวเฮียนะตัวเฮียนั่นแหละ
ถ้าเกิดเราเรียกแล้วก็จบ part อ่ะ
เออจบเร็วดีกูชอบ
เออ ไม่ชอบยาวไง
เฮ้ยทำไมกูออกไม่ได้
ไม่หา
อัพติดแล้ววะ
เอา มันโดนขังหรือเปล่า
มันกระโดดไม่ได้นี่หว่ามันต้องกดเดินขึ้นไปเลย
เกิดได้อย่างนั้นนิดนึง
มันกระโดดได้แต่มันมีสเต็งเหมือนมี คูลดาว
น่ากลัวไหมวะแบบผีเนี่ย
ไม่รู้ดิแบบ เออ
อุ้ย
มันก็ยังไม่เอาอ้าวอยู่ดีๆ teleport
I can see you run วิ่งได้ยัง ไม่ได้
ยังเรายังไม่ได้ อันนี้ activate
กดไหลวะนะโอ
ไป เดินไป
ไป
หุ้ย
นะ อะไร
ไม่รู้เสียงอะไร
ไปอันนี้
โอ้ไอ
น้ำได้ยินปะเนี่ยน้ำได้เปิดเสียงปะเนี่ย
ได้ไป new without dying
วอลเฟรมกูพร้อมแล้วแหละเดี๋ยวกูไปเทรดของละ
die dying นี่ตายเหรอ
ไม่ใช่คนละได โอ้ยเฮียนี่เฮ้ย
คิดไปคิดไป เราวิ่งไปด้านซ้ายเว้ยเพื่อหลีกเสียงเร็วๆ dying นี่คืออะไรโอม
เออไม่รู้อะ
อ้าว
ทำให้แห้งเหรอ
เออใช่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  อะ
แต่วิชเอาหน่อย
อะไรขาวๆนะ
หลอดไฟโอ้โหแค่นี้ก็กลัว
ฮะโอ้โหกูเนี่ยนะกลัวลาไฟ
เดี๋ยวต้องกลัวเหรอเอ้ยมันเป็นเขาวงกตปะเนี่ย
เออมันต้องมีตัวอะไรป่ะ
น่าจะมีแต่มันไม่น่าวิ่งตามเราหรอกมั้งหรือว่าถ้ามันมาเราวิ่งได้เปล่า
ตายจบพานเงี้ย
มันก็อาจจะวิ่งได้แหละถ้ามันวิ่งเร็ว
โอ้โห กูกลัวว่ะ
เสียงมาว่ะ
นั้นเปิดเสียงดังปะเนี่ย
อ๋อกูได้เสียงอะไร
อะไร
เสียงของวอลเฟรมไอ้สัตว์
อ๋อ
เสียงแบบร้อง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจบแล้วเกมจบแล้ว
มันน่าเอ้ย เฮ้ยหยุดละ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอา
เฮ้ย
เฮลโล อุ้ยเหี้ยไอสัตว์
โอ
เอา
้ ไอ้พาเพื่ออะไรวะ
เออ
ไอ้น้าเพื่ออะไรวะ
เอออะไรเนี่ย
รีบกดออกเลย
อะไรนะ
กลัวมัน กลัว กลัวมันฆ่าเลย
ไอ้เหี้ย โอเคครับ
มันเดินเข้ามาเกือบถึงแล้วอ่ะรีบกดออกเลย
โอเคครับคุณผู้ชม การละเล่นของพวกเราในแมปผีก็ จบเพียงเท่านี้นะครับในแมปบิกินี่เรือดำน้ำนะครับ
มันใช่เหรอวะมันอ่านว่าบิกินี่เหรอ
เออน่ะขอบคุณที่รับชมนะครับ
ไม่
คุณผู้ชม
บิกินี่
เราก็ถือว่าจบนะครับ นะ
กูนึกว่าตัวมันบั๊กไอสัตว์
เออ
แล้วพับบี้ไปโดนมันเพื่ออะไรวะ
เราต้องรีบจบแล้วเราต้องรีบจบแล้ว